เป็นการพบกันครั้งแรกค่ะของพระนางขวัญใจแฟนคลับ อย่างน้องเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์และแจมรชตะ
ในผลงานเรื่องใหม่ทางช่องวัน 31 ตามหารักที่เธอลืม เมื่อการตามหาพ่อทำให้เธอได้พบกับความจริงสุดเจ็บปวด การซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆเพื่อตามหาความจริงที่ถูกปิดบังไว้จึงเริ่มขึ้นค่ะ บอกเลยว่าละครแนวนี้สนุกแน่นอน แถมพระนางน่าสนใจอีก เพราะเป็นการจับคู่กันปัง ดันเรตติ้งดีส่งท้ายปีอย่างแน่นอนค่ะ โดยล่าสุดก็เคาะวันออกอากาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เริ่มตอนแรกในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ โดยน้องเบสก็ได้โพสต์รูปภาพโมเมนต์คู่กับพระเอกแจม พร้อมระบุแคปชั่นว่า เมื่อไหร่พี่พระเอกจะยิ้มให้น้องนางเอก และบอกว่านางเอกน่ารักบ้างคะ งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆตั้งตารอกันอย่างมากมายเลยค่ะ ปักหมุดรอชมความสวยหล่อน่ารักของพระนางกันได้เลยค่ะ
ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสเวลา 1 ทุ่มตรง เริ่มวันอังคารที่ 11 พฤศจิกายนนี้ แค่นี้ก็ได้กลิ่นความปังไม่ไหวแล้วค่ะ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ